มาถึงไวยากรณ์นะคะ ตัวที่สองกันนะคะ ก็คือเรื่องของนานินานิโตะนะคะ ยังอยู่ในเรื่องของเงื่อนไขเหมือนเดิมนะคะสำหรับเงื่อนไขนี้มีความหมายว่า พอ จุดๆๆก็จะจุดๆๆค่ะ ลักษณะของการใช้โต๊ะเนี่ยนะคะ จะเป็น ลักษณะของการพูดถึง ความเป็นไปตามธรรมชาติที่เป็นความจริงอะค่ะที่จะต้องเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาเป็นจะไม่ใช่จะไม่ใช่เหมือนอย่างตลาดที่อาจจะเป็นเหตุการณ์สมมุติ พูดถึงเรื่องที่มันไม่จริงก็ได้ แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็ จะทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าพูดว่าหลังจากที่ทำด้านหน้าแล้วจะทำด้านหลังซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้พูดพูด ต่างกันกับโต๊ะนะคะ โต๊ะจะเป็นจะเป็นความจริงเป็นสัจธรรมในโลกใบนี้ที่ที่มันเป็นอย่างนั้นนะคะ เป็นธรรมชาติที่มันต้องเกิดอย่างนั้นนะคะ อย่างเช่นเรื่องของฤดูกาลนะคะ เรื่องของ ธรรมชาติของร่างกายอะไรเงี้ยค่ะ ธรรมชาติของ โลก ธรรมชาติของสัตว์ ธรรมชาติของ สิ่งต่างๆ รวมถึงเรื่องของสิ่งที่เป็นอัตโนมัติหรือว่า ระบบอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าถ้าทำแบบนี้แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบที่เป็นอัตโนมัติในลักษณะที่เป็นเชิงอัตโนมัตินะคะ หรือว่า เป็นระบบเป็นกลไกอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ยังรวมถึง เรื่องที่ว่า ถ้า ถ้าลักษณะเนี่ยเกิดเป็นอย่างข้างหน้าปุ๊บข้างหน้าโต๊ะนะคะ ก็จะทำให้เกิด อย่างข้างหลังแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นเรื่องที่ทุกคน คือมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนจะต้องคิดแบบนั้นหรือรู้สึกแบบนั้นนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาแน่ๆ อย่างเช่น ประโยคตัวอย่างค่ะ ประโยคแรกเกี่ยวกับฤดูกาลกันนะคะ春になると桜が咲きます。春になると桜が咲きますนี้นะคะ พอถึงฤดูใบไม้ผลิ ดอกซากุระก็จะผลิบานเงี้ยเป็นต้น คือ เป็นธรรมชาติคือว่า อันนี้ไม่มีใครควบคุมได้แน่นอนนะคะซากุระจะบานหรือไม่บานไม่มีใครควบคุมได้ คือมันเป็นธรรมชาติของต้นไม้ชนิดนี้ ว่าพอเมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิที่มีอุณหภูมิเหมาะสมอะไรกับการบานของต้นไม้ชนิดนี้มันก็จะบาน คือมันเป็นธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะของการใช้โต๊ะนะคะ ในการบอกเรื่องของความเป็นไปธรรมชาติเนี่ยเราจึงมักจะพบว่ามักจะใช้ควบคู่กับคำวิเศษอย่างเช่นคานาราซึนะคะที่แปลว่าแน่ๆอิซึโมะเป็นประจำเสมอๆหรืออย่างเช่นไมโทชิเป็นประจำทุกปีอะไรเงี้ยค่ะหรือว่ายกขุบ่อยๆเงี้ยนะคะก็มักจะพบว่าจะใช้กับ ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย มันก็ยังมีอีกหลายๆประโยคที่ใช้ลักษณะนี้ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างเราจะพูดว่าที่ฮอกไกโดเนี่ย พอถึงฤดูหนาวหิมะก็จะตก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ ที่ฮอกไกโดเนี่ยเป็นเมืองหนาวของญี่ปุ่นใช่ไหมคะ หนาวมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงฤดูหนาวเนี่ยหิมะตกคือเป็นธรรมชาติของเขา แต่ถ้าพูดว่า คืออย่างอย่างถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ย ธรรมชาติของฤดูหนาวไม่มีหิมะตกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพูดกับลักษณะที่เป็นธรรมชาติของ แต่ละสิ่ง หรืออาจจะพูดถ้าพูดถึงเมืองไทยอาจจะพูดว่าที่เมืองไทยพอถึงเดือนเมษายน อากาศก็จะก็จะก็จะกลายเป็นฤดูร้อนอากาศก็จะร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้ก็เช่นเดียวกันเนี่ยเป็นในลักษณะเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูที่ประโยคตัวอย่างประโยคที่ สองกันนะคะ เป็น ตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของ กลไกระบบหรือว่าสิ่งที่เป็นอัตโนมัติเป็น automatic นะคะ ที่เราจะใช้ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะใช้ไวยากรณ์โต๊ะนะคะ เพราะว่ามันต้องเกิดอย่างนั้นนะคะ มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นสัจธรรม มันเป็นความจริงว่าจะต้องเกิดอย่างนั้นนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าเรามี เครื่องกดตั๋วอัตโนมัติอยู่อันหนึ่งนะคะ คือกลไกทุกอย่างมันเซตไว้หมดแล้วว่าถ้าเราเนี่ย หยอดเหรียญเข้าไปแล้วกดปุ่มนี้ปุ๊บบัตรก็จะกระเด้งออกมาอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะこのボタンを押すとチケットが出ます。このボタンを押すとチケットがチケットが出ますนะคะ ก็จะเป็นว่า พอกดปุ่มนี้ พอกดปุ่มนี้ปุ๊บ ตั๋วก็จะออกมา เนี่ยค่ะ คือ มันเป็นความจริงอะค่ะ มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นกลไกนะคะ ต่อไปค่ะ อีกลักษณะหนึ่งคือ ถ้า มีลักษณะเป็นอย่างข้างหน้าโต๊ะ แน่แน่แน่นอนเลยว่าจะต้องเป็นอย่างข้างหลัง ดูนะคะ駅から遠いと不便です。駅から遠いと不便ですนะคะ ก็คือ ถ้าอยู่ไกลจากสถานีแล้วก็อาจจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรืออะไรเงี้ยนะคะ 不便ですก็คือ จะไม่สะดวก นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่า มีใครมีใครพูดไหมคะว่าถ้าถ้าอยู่ไกลจากสถานีแล้วก็จะสะดวกมากอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะมันเป็นความจริงว่าถ้าสมมติว่าอย่างอพาร์ตเมนต์เนี้ยอยู่ไกลจากสถานีเป็นธรรมดาเลยว่ามันจะต้องไม่สะดวกนะคะแต่ว่า ถ้าไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าผู้พูดเนี่ยมีความความรู้สึกดีหรือไม่ดีกับกับกับสิ่งนั้นนะคะ บางที อยู่ไกลจากสถานีอาจจะเงียบสงบแล้วเขาอาจจะชอบก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นความจริง ว่ามันจะไม่สะดวกถ้าอยู่ไกลจากสถานีเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยจะใช้คำช่วยโต๊ะค่ะ ทีนี้นะคะวิธีการใช้ไวยากรณ์โต๊ะนะคะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น plain form ทั้งหมดเลยนะคะ เป็น plain form แล้วก็จะเป็นลักษณะที่เป็นรูปปัจจุบันนะคะ จะเป็นรูปปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเป็น plain form ก็ต้องขอให้เรามาระวังเรื่องของ adjective adjective นะ แล้วก็คำนามด้วยว่าต้องใส่ดะนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูในเรื่องของอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะใช้ในเรื่องของโต๊ะได้ ก็ยังคงเป็นลักษณะที่เป็นความจริงแล้วก็เป็นสัจธรรมอยู่นะคะ คือเรื่องของการบอกทางค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพบการบอกทางนะคะ ในข้อสอบวัดระดับเนี่ย ขอให้สังเกตไว้ก่อนเลยว่าน่าจะเป็นโต๊ะหรือเปล่านะคะ แต่ว่าขอยังไงก็ขอให้เรามาระวังในเรื่องของการผันอีกทีนึง ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ ก็ก็ต้องต้องพิจารณาอีกทีนึงนะคะ ว่าเป็นไวยากรณ์ตัวไหนกันแน่ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ย การบอกทางเราจะใช้คำช่วยโต๊ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าลักษณะแบบนี้ค่ะ ดูประโยคตัวอย่างนะคะ ごじゅうメートル、ごじゅうメートルまっすぐ行くと、右に黄色いビルがあります。ごじゅうメートルまっすぐ行くと、右に黄色いビルがあります。พอเดินตรงไป ห้าสิบ เมตร ก็จะมีตึกสีเหลืองนะคะ อยู่ทางด้านขวา แบบนี้ค่ะ คือไอ้ตึกเนี้ย มันอยู่ตรงข้างหน้าไปอีก ห้าสิบ เมตร ทางด้านขวาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ ที่เราเดินไป และเดินไปอีก ห้าสิบ เมตร แล้วเราจะพบมันอยู่ทางด้านขวา มันเป็นความจริงอะค่ะ มันเป็นสัจธรรม มันเป็น มันเป็นเรื่องจริงที่ยังไงก็ต้องเจอไอ้ตึกนี้นะคะ ถ้าเดินไป ห้าสิบ เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะของการบอกทางเนี่ย แน่นอนเลยว่าจะใช้โต๊ะนะคะ มาดูที่ประโยคตัวอย่างประโยคที่สองของเรื่องนี้กันนะคะこの橋を渡ると大きい公園があります。この橋を渡ると大きい公園がありますนะคะ ก็จะมีความหมายว่า พอข้ามสะพานนี้ไป ก็จะมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่อยู่นะคะ คือคุณเดินข้ามสะพานนี้ไปอะ เดินข้ามไปสิบรอบคุณก็เจอสวนสาธารณะนี้อยู่แน่ๆ เพราะว่ามันคือความจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะคะว่าการบอกทางเนี่ย ก็จะใช้ได้กับรูปโต๊ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเป็นความจริงนะคะ ทีนี้เนี่ย อีกอย่างหนึ่งเลยที่อยากจะให้เป็น point นะคะที่ใช้ในการสอบระดับสามนะคะก็คือ ถ้าเป็นโต๊ะนะคะถ้าใช้ไวยากรณ์โต๊ะส่วนหลังจะไม่เป็นสำนวนที่เป็นคำสั่ง การขอร้องการชักชวนความตั้งใจหรือความปรารถนาพวก ไต้เดสคุดาไซ มาโช นาไซอะไรพวกนี้นะคะจะไม่ใช้เลยจะไม่ใช้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำข้อสอบแล้วเราเห็นเราเราดูปุ๊บ ว่ามันจะใช้ไวยากรณ์ตัวไหนใช่ไหมคะถ้าเราเห็นมันเป็น มันเป็นรูปรูปต่างๆพวกดังกล่าวนะคะที่คำสั่งขอร้องชักชวนหรืออะไรก็ตามนะคะเราก็ วิเคราะห์ได้เลยว่ามันไม่น่าจะเป็นโต๊ะแล้วล่ะ นะคะ เพราะว่าท้ายประโยคเนี่ยจะไม่ใช่จะไม่ใช้สำนวนแบบนั้นนะคะ